เราก็ได้มีทำการ วันนี้ก็เป็นวาระหนึ่งที่เราได้มาร่วม
ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังมี สังฆังสรณังคัจฉังสรณังคัจฉามิ สัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิ เทวมโนสานังพุทโธภะคะวาติ ปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารเทวมโน สานัง อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตติโก โอปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินโยปะนะยิโก ปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสวาคา สุปฏิปันโน ภะคะวะ ในโบสถ์ได้นะ
จากพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระธรรมรัตนากร
อธิษฐานจิตก็เวียนเทียนกันได้